สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก่อนอื่นนะคะ ครูก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่อครูนุจรีเจมิน เป็นครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเจริญดีวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะพาพวกเราไปเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะเตรียมตัวพิชิตข้อสอบ O-NET ที่กำลังจะ มาถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะอ่าทีนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะสำหรับคำศัพท์ที่ครูจะพาพวกเราไปทบทวนในวันนี้ก็คือ question words question words ค่ะนะจำได้ไหมคะ question words มีอะไรบ้าง ถ้าจำไม่ได้ไปทบทวนพร้อมครูกันเลยค่ะคำแรกนะคะได้แก่คำว่า what what ถัดมาค่ะ where where ต่อไปนะคะคำว่า when when และต่อไปคำว่า why why ตามด้วย who who ถัดมาค่ะ which which และสุดท้ายค่ะ how how อ่า what where when why who which how เห็นไหมคะนักเรียน เมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาแล้วจำกันได้แล้วใช่ไหมล่ะคะเออนะคะ ทีนี้เราไปดูก่อนว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ครูว่าพวกเราต้องจำกันได้แน่ๆเลยอะตัวแรก what ค่ะ แปลว่าอะไรถูกต้องค่ะนักเรียนเก่งมากค่ะอ่า where ค่ะ ที่ไหนถูกต้องค่ะ when เมื่อไร why ทำไม who ใคร which อันไหนหรือสิ่งไหน และ how อย่างไรอ่ะทั้งหมดนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของ question words นะคะ หรือคำที่ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในตัวชี้วัดที่ต สองจุดสอง ป หกทับหนึ่ง บอกความเหมือนความแตกต่างระหว่างการออกเสียงประโยคชนิดต่างๆ การใช้เครื่องหมายวรรคตอน และการลำดับคำตามโครงสร้างประโยคของภาษาต่างประเทศและภาษาไทยนะคะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อของการใช้เครื่องหมายวรรคตอนหรือ punctuation mark นั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเครื่องหมายวรรคตอนที่เราจะมาเรียนรู้ประโยคกันในวันนี้นะคะนะอันแรกเลยก็คือ question mark นะคะ ถัดมาก็จะเป็น full stop และสุดท้ายก็จะเป็น exclamation mark นะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้จะใช้ในประโยคแบบไหนเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแบบแรกนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือในเรื่องของประโยคคำถาม ทีนี้ในภาษาอังกฤษเราเนี่ยมันก็จะมีประโยคคำถามแบบแรกเลยก็คือ ดับเบิลยู เอช questions นะคะก็จะเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย ดับเบิลยู เอช หรือ question words ที่เราทบทวนคำศัพท์กันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเป็นคำถามแบบ yes no questions นะคะ จะเป็นแบบไหนเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะไปเริ่มต้นกันที่ ดับเบิลยู เอช question กันก่อนเลย เอ๊ะ ดับเบิลยู เอช question มีอะไรบ้างนะจำได้ไหมเนาะเมื่อกี้นะคะ อันแรกเลยคืออะไรคะ what อ่าตามด้วย where ตามด้วย when นะคะ และ why ตามมาด้วย who นะคะ which และสุดท้ายคือ how ค่ะอ่า what where when why who which how ทั้งหมดนี้คือ ดับเบิลยู เอช question นะคะ ถ้านักเรียนเจอคำเหล่านี้ขึ้นต้นประโยค มันคือประโยคคำถามนะคะ เมื่อเป็นประโยคคำถามเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรข้างหลังคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เครื่องหมายคำถามหรือ question mark นั่นเองค่ะนักเรียนนะ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ซึ่งจะเป็นประโยคที่พวกเราเนี่ยพบเจอบ่อยๆในข้อสอบ O-NET นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เพียงไม่กี่ตัวอย่างเฉยๆนะคะ ซึ่งจะมีอีกหลายหลายประโยคเลยนะคะ ที่เรียนต้องพบเจอนะคะ ตัวอย่างแรกเลยถามว่า what should you say to him? What should you say to him? คุณควรพูดอะไรกับเขา เป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ แน่นอนประโยคคำถามค่ะ เราต้องใช้ question mark ท้ายประโยค ต่อมาค่ะ Where are they? Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน ก็เป็นประโยคคำถามเช่นเดียวกัน ใส่ question mark ท้ายประโยคค่ะ ถัดมาค่ะ When did you go shopping? When did you go shopping? เห็นไหมคะ Why did Gan go to a store? Why did Gan go to a store? ถัดมาค่ะ Who are Joe and Jim? Who are Joe and Jim? Joe และ Jim เป็นใคร เป็นประโยคคำถามไหมคะ เป็นใช่ค่ะ เมื่อเป็นประโยคคำถามเราต้องใช้ question mark ท้ายประโยค และสุดท้ายค่ะถามว่า which map is correct? Which map is correct? นะเห็นไหมคะนักเรียน เมื่อมันเป็นประโยคคำถาม เราต้องใส่ question mark ท้ายประโยค อย่าลืมนะคะนักเรียน question mark นะคะ เห็นไหมคะ ครูจะขีดเส้นใต้ what where when why who which เอาไว้ให้นะคะ เมื่อคำเหล่านี้ขึ้นต้นประโยค นักเรียนต้องไม่ลืมที่จะใส่หรือเลือกคำที่ขึ้นเอ่อหรือเลือกข้อที่เครื่องหมายเอ่อเครื่องหมายด้านหลังเป็นเป็นเครื่องหมายคำถามหรือ question mark นั่นเองนะคะ ทีนี้หมดแล้วหรือยังตัวอย่างประโยคที่ครูให้มายังนะคะ มีอีกค่ะคำถามที่ขึ้นต้นด้วย how อ่ะเช่นอะไรคะ How often do you read? How often do you read? นะคะ often ถามเกี่ยวกับความถี่หรือความบ่อยครั้งนะคะ เมื่อเป็นการถามนะคะ เราต้องใส่เราต้องใส่ question mark ท้ายประโยคนะคะ ถัดมาค่ะ How did you get there? How did you get there? ถามว่าอะไรคะ คุณไปที่นั่นได้อย่างไร ใช่ไหมคะ เออ ทีนี้ เราจะเราจะใส่เครื่องหมายอะไรอะเมื่อมันเป็นประโยคคำถามก็เครื่องหมายคำถามถูกไหมคะ How are you อ่าประโยคนี้คุ้นๆไหมคะ ใช้บ่อยเลยนะ เออ นะคะ How are you เป็นประโยคคำถามนะ สบายดีไหม เออ ใส่ question mark นะคะ How much did you pay? How much did you pay เห็นไหมคะ How much คือถามเกี่ยวกับราคาเนาะ อ่ะ ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งหมดที่ครูให้มาเนี้ยจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆของประโยคคำถามที่เรามักจะพบเจอบ่อยๆ ในข้อสอบ O-NET นะคะ นักเรียนพอเอ่อพอจะพอจะได้ไหมคะ พอจะเข้าใจพอจะนำไปใช้ได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมเออ ไม่ยากเลยนะคะ เอ๊ะหมดหรือยัง ยังนะคะ ครูมีอะไรให้นักเรียนดูอีก ลองดูสิคะ แล้วสองประโยคท้ายนี้ล่ะ อืมสองประโยค how นี้นักเรียนคิดว่าเป็นประโยคคำถามไหมเออ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ดูจากอะไรอะเครื่องหมายไง ก็ครูไม่ได้ใส่เครื่องหมายคำถาม เออ เป็น exclamation mark นะ เป็น exclamation mark นะคะ เออ เป็นเครื่องหมายอะไรนะคะ เป็นเครื่องหมายที่มักจะใช้ในประโยคที่เป็นคำอุทานอ่าอย่างเช่น ประโยคแรกเนี่ยอ่าครูครูให้มาว่าอะไรคะ How lovely how lovely คืออะไรคะ how lovely น่ารัก เป็นคำอุทานที่ไปในทางชื่นชมค่ะนักเรียนนะคะ บอกว่าไงคะ น่ารักอะไรอย่างนี้หรือน่ารักจังเลยอ่าเป็นคำชมเนาะนะคะ ไม่ใช่คำถามนะ ฉะนั้นเราจะไม่ใช้ question mark อีกประโยคนึงครูถามว่า how beautiful you are how beautiful you are พูดว่าไงคะ เป็นคำชมเช่นเดียวกันค่ะนักเรียนอ่าสวยอะไรอย่างนี้ คุณสวยอะไรอย่างนี้ เป็นคำชมนะคะ เป็นคำอุทานที่ไปในทางชื่นชมนะคะ สวยอะไรอย่างนี้ โอ้ เป็นไงคะ ฉะนั้นเครื่องหมายที่เราจะใส่ท้ายประโยคต้องไม่ใช่ question mark นะสำหรับสองประโยคท้ายนี้นักเรียนจำดีๆนะคะ มีในข้อสอบนะ นักเรียนต้องไปเจอในข้อสอบนะคะจำให้แม่นนะคะ ต่อไปนะคะก็จะไปดูที่ yes no questions yes no question เอ๊ะ yes no question จะขึ้นต้นคำถามด้วยอะไรบ้างนะ เราไปดูกันเลยค่ะนะอันแรกเลยขึ้นต้นด้วย verb to be is am are was were นะคะ verb to do ค่ะ do does did นะคะ แล้วก็ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำกริยาช่วยนะคะ ได้แก่อะไร can could will แบบนี้นะคะเออนี่จะเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ เป็นตัวอย่างคำที่ครูยกมาให้ที่เรียนมักจะพบเจอบ่อยๆ ในข้อสอบ O-NET นะคะทีนี้เราไปลองไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกนะคะ ถามว่า are you ready to order? Are you ready to order? พร้อมจะสั่งหรือยังอาจจะไปใช้ในกรณีที่การสั่งอาหารในร้านอาหารแบบนี้นะคะ แน่นอนเมื่อเป็นประโยคคำถามเราต้องใช้เครื่องหมายคำถามค่ะ ถัดมาค่ะ Is it okay? Is it okay? เป็นประโยคคำถามเนาะ ฉะนั้นต้องใส่ question mark นะคะ Do you like English? Do you like English? ชอบภาษาอังกฤษไหมอย่าตอบ no นะนะคะ เออ ตอบ yes กันหมดแหละใช่ไหมล่ะ Do you like English? เป็นประโยคคำถาม ฉะนั้นต้องใส่ question mark ท้ายประโยคนะคะ Did you see that? Did you see that? เห็นไหมคะ เออ เป็นประโยคคำถามใช้ question mark ท้ายประโยค Can I help you?
Can I help you อันนี้เป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยเนาะนะคะ แล้วก็ Could you tell me where the library is? Could you tell me where the library is นะเห็นไหมคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ ที่ครูยกมาให้พวกเราดูคร่าวๆนะคะ ไม่กี่ประโยคนะคะ ซึ่งจริงแล้วนักเรียนจะต้องเจออีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นประโยคที่เรามักจะพบเจอบ่อยๆ หวังว่านักเรียนน่าจะจำประโยคกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ประโยคคำถามเราต้องใช้ question mark ท้ายประโยคกันนะคะนักเรียน ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้ตัวอย่างประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธกันบ้างนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ประโยคแรกนะคะ We see a lot of things. We see a lot of things นะคะ พวกเราเห็นสิ่งของมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ ฉะนั้นใช้จุด full stop ท้ายประโยคนะคะ เครื่องหมายที่เราจะเอามาใช้ต้องเป็นจุด full stop นะคะ เพราะเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ต่อมาประโยคที่สองค่ะ Jenny is very tall. Jenny is very tall อ่าอันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เจนนี่เป็นคนสูงมากนะ สูงมากๆเลย เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ ฉะนั้นใช้จุด full stop ท้ายประโยคนะคะ I don't see anything. I don't see anything. ฉันไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย เป็นประโยคอะไรคะ ปฏิเสธ ถูกต้องค่ะนักเรียน เป็นปฏิเสธ ฉะนั้นไม่ใช่ประโยคคำถามเนาะ เราใช้ จุด full stop ท้ายประโยคนะคะ อย่าไปใส่ question mark นะ และสุดท้ายค่ะ they they are walking in the rain. They are walking in the rain นะคะ เป็นประโยคบอกเล่าเนาะ พวกเขาเนี่ยเดินตากฝนอยู่เนาะ พวกเขาเนี่ยกำลังเดินตากฝน เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ฉะนั้นถ้าประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธ นักเรียนต้องใช้จุด full stop ท้ายประโยคนะคะ นักเรียนจำกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าจำกันได้แล้ว เราลองไป ทำแบบทดสอบกันดูนะคะ พร้อมไหมคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ สำหรับแบบทดสอบนะคะ ครูก็ยกมาให้พวกเราลองฝึกทำดูหลังจากที่เราได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนแล้วนะคะ เราลองมาทำแบบทดสอบกันดูนะคะ ข้อแรกค่ะนักเรียน อ่ะนักเรียนลองดูสิคะข้อนี้เนี่ย จะเลือกข้อไหนนะคะ ซึ่งคำถามเขาถามว่า which sentence does not have a correct punctuation mark? Which sentence does not have a correct punctuation mark? เขาถามว่าประโยคไหนที่มีเครื่องหมายวรรคตอนไม่ถูกต้อง นักเรียนว่า ข้อไหนไม่ถูกต้องคะนักเรียนลองดูดีๆนะคะ อ่าลองดูค่ะครูให้เวลาในการทำนะติ๊กตอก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 ได้ยังคะ คำตอบคือข้อไหนคะนักเรียน ดูนะ ประโยคแบบไหนจำได้ไหมคะ เออ ได้ยังคะ ได้แล้วโอเคคำตอบคือข้อไหนคะนักเรียน number one yes อ่าคำตอบคือ number one ค่ะ ถูกต้องใช่ไหมล่ะคะ ครูบอกแล้วว่าไม่ยากเนาะอ่ะทำไมอ่ะทำไมข้อนี้ถึงไม่ถูกต้องล่ะนะทำไมถึงไปเลือกถึงเลือกคำตอบเป็นข้อนี้คะ ก็ข้อนี้มันขึ้นต้นด้วยอะไรคะ did ไง เออ ขึ้นเป็นอะไร question คะ yes no question ถูกต้องค่ะ เป็น yes no question เนาะ เป็นประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย did เนาะ ฉะนั้นถ้าคำที่ขึ้นต้นประโยคที่ขึ้นต้นด้วย did นะคะ เป็นประโยคคำถามท้ายประโยคต้องใส่อะไรคะ question mark ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วข้อที่สองล่ะ I don't see anything เป็นประโยคอะไรคะ ปฏิเสธ number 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 three ข้อที่สามค่ะ เป็นประโยคอะไรคะนักเรียน ข้อที่สามเป็นประโยคอะไร They have seen a lot เป็นประโยคบอกเล่าใช่ค่ะ We saw a lot of things เห็นไหมคะ ข้อนี้เป็นประโยคอะไรคะ ก็เป็นบอกเล่าเหมือนกันแน่นอนแหละ number two number three number four สามข้อล่างนี้เป็นประโยคบอกเล่าและเป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นเราจะใช้จุด full stop ท้ายประโยค จากนั้นก็เหลือข้อเดียวนะคะ คือข้อที่หนึ่ง number one นะคะเขาเอ่อเป็นประโยคคำถาม แต่เขาใช้จุด full stop ข้อนี้จึงเป็น punctuation mark ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องเลือก number one หรือข้อที่หนึ่งนะคะ ถ้าไปเจอในข้อสอบจริงๆต้องทำได้นะนักเรียน เพราะมันทำไมคะ ง่ายบอกแล้วเห็นไหมอ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างก่อน ข้อเดียวไม่พออ่ะครูขออีกข้อนึงนะคะ ไปดู number two ตัวอย่างข้อที่สองค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ทีนี้เราก็ลองมาดูซินักเรียนลองทำข้อสอบข้อนี้สิคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมเออเขาถามอะไรคะ Which of the following punctuation marks is correct? เขาถามว่าเครื่องหมายวรรคตอนในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องอ่าดูสิคะ ทุกข้อเนี่ยประโยคให้มาเหมือนกันหมดเลยนักเรียนดูดีๆนะคะ ทีนี้ punctuation marks หรือเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยควรจะเป็นข้อไหน เออ ขึ้นต้นด้วยอะไรจำได้ไหมคะ เอาให้เวลาคิด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้คำตอบยังคะ แน่นอน เออ ได้แล้วใช่ไหมคะคำตอบคือข้อไหนคะ ข้อไหนคะ number one yes number one is correct นะคะ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ถูกยังไงอะเออ ก็ข้อนี้เนี่ยขึ้นต้นด้วยอะไรคะ ประโยคเขาขึ้นต้นด้วย do verb to do นะคะ ขึ้นต้นด้วย verb to do เป็นอะไร question คะ เป็น yes no question ก็คือเป็นประโยคคำถามนั่นเองนะคะ เมื่อมันเป็นประโยคคำถาม เราต้องใช้เครื่องหมาย question mark ท้ายประโยค แต่ทุกข้อข้ออื่นๆเนี่ยไม่ได้ใส่ question mark มันเป็นเอ่อมันเป็น yes no question หมดเลยเนาะ ประโยคมันเป็นประโยคเดียวกันเนาะ เหมือนกันทุกข้อเลยนะคะเอ่อ do you do you know her? Do you know her? ถามว่าคุณน่ะรู้จักหล่อนไหมคุณรู้จักหล่อนไหม เป็นประโยคคำถามนะ ถ้าเป็นประโยคคำถามต้องใส่ question mark ท้ายประโยคค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ บอกแล้วเห็นไหม ต่อไปเราลองไปดูอีกสักข้อเนาะ เนาะ ขออีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะคะ ยังไม่พอค่ะ ไปดูอีกข้อหนึ่งเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเราลองมาทำแบบทดสอบข้อที่ สาม กันนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะนักเรียนนักเรียนลองอ่านคำถามดีๆเหมือนกับข้อ สอง ข้อเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ คล้ายๆกันนะคะนักเรียนลองดูซิข้อนี้คำตอบน่าจะเป็นข้อไหนคำถามเขาถามว่า which of the following punctuation marks is not correct? Which of the following punctuation marks is not correct? เขาถามว่า punctuation marks หรือเครื่องหมายวรรคตอนในข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะนักเรียนอ่านประโยคคำถามดีๆนะคะ อย่าแปลผิดประโยคนะ อย่าแปลผิดความหมายนะคะ เดี๋ยวเลือกผิดนะ ไม่ถูกต้องนะ แสดงว่ามันต้องมีหนึ่งข้อที่ไม่ใช่ประโยคคำถาม เพราะว่าเขาให้เครื่องหมายคำถามมาหมดเลยเนาะ เป็นเครื่องหมายคำถามทุกข้อเลย แสดงว่ามันต้องมีสักหนึ่งข้อแหละที่ไม่ใช่ประโยคคำถามนักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ให้เวลาคิดหนึ่งนาที เยอะไป สามสิบ วินาที เยอะไปไหม ได้คำตอบกันแล้วแหละเนาะ เออคำตอบคือข้อไหนคะนักเรียน ข้อที่ สี่ number four ค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน อ่า ข้อที่ สี่ number four ไม่ใช่ประโยคคำถามนะนักเรียนนะคะ ข้อแรกเนี่ย ข้อที่หนึ่งเนี่ย how are you เป็นประโยคคำถามไหมคะ สบายดีไหมเป็นประโยคคำถามเนาะ ฉะนั้นใช้ question mark ถูกแล้ว How do you do ก็เป็นประโยคคำถามเช่นเดียวกันนะคะ How did you get there ก็เป็นประโยคคำถาม ฉะนั้นทั้ง สาม ข้อเป็นประโยคคำถามหมดเลย ใส่ question mark ท้ายประโยคก็ถูกต้องแล้ว แล้วข้อที่ สี่ ล่ะ ไม่ใช่ประโยคคำถามหรอ ไม่ใช่ค่ะ How beautiful you are แปลว่าอะไรคะลูก แปลว่าอะไรคะอ๋อคุณสวยอะไรอย่างนี้ เป็นคำชมเนาะ เออ เป็นคำอุทานที่ไปในทางชื่นชมอะสวยอะไรอย่างนี้อ่ะ เออ นะคะ สวยอะไรอย่างนี้ ฉะนั้นไม่ใช่ประโยคคำถามนะคะ คุณสวยจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ เป็น เป็น เป็นคำชื่นชมอะนะ เป็นประโยคที่ใช้ในการชื่นชมเนาะนะคะ ฉะนั้นเราไม่ใช้ประโยคคำถาม เราใช้เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมาย exclamation mark ใช่ค่ะ เออ นะ ฉะนั้นเเวลานักเรียนทำข้อสอบเนี่ยนักเรียนพยายามดูดีๆนะคะ ถ้าเป็นข้อที่เกี่ยวข้องกับ punctuation marks แบบนี้นะคะ ต้องไม่พลาดคะแนนนะนักเรียน เพราะว่ามันไม่ยากนะนักเรียน ข้อสอบไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะ ฉะนั้นหวังว่าพวกเราจะสามารถนำความรู้วันนี้นะคะ ที่ครูให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ไปใช้ในการทำข้อสอบ O-NET ได้นะคะ ทุกคนเลยนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ครูขอพาพวกเราไปทบทวนคำศัพท์กันอีกสักครั้งหนึ่งนะ เพื่อเอ่อเพื่อเพื่อเป็นการยืนยันเออว่าพวกเราจำได้และสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง เราลองไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้กันนะคะ เอาละค่ะนักเรียนเราลองมา ทบทวนความรู้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ให้ถูกต้องนะ นักเรียนลองดูซิว่า คำที่ครูให้มานะคะ ประโยคที่ครูให้มาเหล่านี้ทั้งหกประโยคนี้น่าจะใส่เครื่องหมายอะไรท้ายประโยคเออลองดูสิคะ ประโยคแรกเลย How much did you pay? นักเรียนว่าเป็นประโยคอะไรคะ ใส่เครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมาย เครื่องหมาย question mark yes ใช่แล้วค่ะ ใส่เครื่องหมายคำถามเป็นประโยคคำถามนะ How much did you pay เนี่ยเป็นประโยคคำถามเนาะ ประโยคที่สองค่ะ What should you say to him? What should you say to him? ประโยคอะไรคะนักเรียน ข้อนี้ ใส่เครื่องหมายอะไรลูก เครื่องหมายคำถามค่ะ question mark นั่นเองนะคะ ประโยคคำถามต้องใส่ question mark นะ What should you say to him นะคุณควรจะพูดกับเขาว่าอะไรนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามค่ะ When did you go shopping? When did you go shopping? ขึ้นด้วย when นะ เป็นเป็นประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรลูก When เป็น W H question นะ เป็นประโยคคำถามใช่ค่ะ ฉะนั้นเราต้องใส่เครื่องหมายคำถามค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายใช่ไหมล่ะครูบอกแล้วไม่ยากหรอกนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ number four ค่ะนักเรียน How lovely How lovely เอ๊ะ ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามไหม หรือเป็นประโยคบอกเล่า ใส่ใส่เครื่องหมายอะไรคะนักเรียน หมายความว่าไงคะประโยคนี้ How lovely เออ ถูกต้องค่ะนักเรียน มันเป็นการชมเนาะ มันเป็นเป็นคำเป็นประโยคอุทานน่ะ How lovely ก็คือ น่ารักจังเลย เออ นะคะ ฉะนั้นใส่เครื่องหมายอะไร exclamation mark นะคะ และข้อที่ห้าค่ะ You don't see anything. You don't see anything ประโยคนี้เป็นประโยคอะไรลูก มี don't นะ เออ นะคะ เป็นปฏิเสธค่ะ ถูกต้อง เป็นประโยคปฏิเสธเราใช้เครื่องหมาย full stop นั่นเองนะคะ ใส่จุดนะ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ อย่าไปใส่เครื่องหมายคำถามนะ และสุดท้าย number six ข้อที่หกค่ะ How beautiful you are. How beautiful you are อ่า ข้อที่หกนี้ก็เป็นประโยคอะไร คำถามไหมอะขึ้นด้วย how ไม่ใช่ โอ้ very good เยี่ยมมากค่ะ เก่งมากนะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ประโยคคำถามนะนะ เป็นคำเหมือนคำอุทานนะคะ เป็นประโยคอุทานที่ใช้ในการชื่นชมเนาะ สวยอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนแบบ โอ้ สวยจังเลย สวยอะไรอย่างนี้เนี่ย How beautiful you are เราใช้ exclamation mark ถูกต้องค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนอ่าหลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้ว ได้ฝึกทำข้อสอบไปบ้างนะคะ ฝึกคำศัพท์ ฝึกดูประโยค และฝึกทำแบบทดสอบไปบ้างแบบนี้นะคะ พอที่จะมีความรู้และจำนำไปนำนำไปทำข้อสอบได้ใช่ไหมคะเออก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะทำข้อสอบเกี่ยวกับเครื่องหมายวรรคตอนนี้ได้ทุกข้อได้คะแนนเต็มทุกข้อเลยนะคะอ่าสุดท้ายนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ก็ขออวยพรให้เรียนทุกคนนะคะ สอบผ่านสอบสอบ O-NET ได้คะแนนเต็มร้อยทุกคนเลย โชคดีนะคะ Goodbye.